ก็จะมาถาม เพราะว่าเราฟังอยู่ใน
คิงมั่นใจเหรอไอ้ฟาไอ้นี่มันถ่ายรูปเหมือนงานเหรอ
มันใช้ฟิลเตอร์เอาสิ
คิงนั่งดีๆเลย
แล้วมัน
นะเข็มที่เท่าไหร่นะ
อันนี้เดี๋ยวมันถ่ายรูปก่อนแล้วก็ให้ฉีด
เขากลัวกัน อีป้ามันจะถ่ายรูปเหมือนงามมันต้องกลัว คนงามมันจะถ่ายรูปเหมือนงามเพราะว่าเขาต้องมีมุมไงก็แป๊บ
แจ่มใน ซึ้งใจ ใน ธรรม ภัยได้แอว ที่เมืองแม่แจ่ม มาล่องแก่งพอธรรมชาติงดงาม พักแรมกลางป่ากลางดอยม้วนลำบอกเคยลืมวัน ที่เคยได้ผ่านมาเยือน เมืองแจ่ม
เนี่ย ก็เพื่อที่จะสื่อสารกับคนข้างนอกบอกว่า ผ้าตีนจกเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนแม่แจ่มมาเป็นร้อยปีแล้วเนาะเป็นงานหัตถกรรมเป็นงานฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของแม่แจ่ม แล้วที่สำคัญก็คือมันสร้างรายได้ให้คนแม่แจ่มเนี่ยปีนึงเป็นร้อยล้านนะครับ ช่างทอแม่แจ่มเนี่ยคนที่ทำมาค้าขายเรื่องผ้าเนี่ยสร้างรายได้เข้าแม่แจ่มปีนึงเป็นร้อยล้านบาทที่สำคัญก็คือผ้าตีนจกแม่แจ่ม ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญานะเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI นะ ปี 64 เนี่ยเราไม่สามารถจัดงานผ้าตีนจกได้ซึ่งปกติเราจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงสัปดาห์แรกเสาร์อาทิตย์สัปดาห์แรกของเดือนกุมภาเนาะแต่ปี 64 นะจัดไม่ได้เพราะว่าติดโควิด วันนี้พี่น้องแม่แจ่มก็เลยตั้งเป้าว่าเราจะพากันมาฉีดวัคซีนเยอะๆให้ถึงเกณฑ์ 70% เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ แล้วปี 65 เนี่ยเราจะสามารถกลับมาจัดงานผ้าตีนจกได้ก็เชิญชวนนะครับพี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวงานผ้าตีนจกแม่แจ่มเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี 65 เปิดแน่นอนงานมหกรรมผ้าตีนจกวันนี้คนแม่แจ่มกำลังระดมฉีดวัคซีนเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวอยู่